คุณผู้ชมคะช่วงวาระประเทศไทยตลอดสัปดาห์นี้จะติดตามเรื่องของโรดแมปในการปฏิรูปการศึกษานะคะโดยจากการเข้าไปตรวจสอบเรื่องของการศึกษาในไทยพบว่าหนึ่งในปัญหาใหญ่ก็คือการขาดแคลนครูที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นในแผนแม่บทเพื่อการปฏิรูปการศึกษาก็ต้องการที่จะยกระดับกฎเกณฑ์ในการยกระดับคุณภาพครูให้ดีขึ้นค่ะ ติดตามรายงานเรื่องนี้นะคะในช่วงวาระประเทศไทยกับคุณดวงดาวอิศสุริยะค่ะคุณดวงดาวคะ
ค่ะคุณณัฐฐาด้วยบทบาทและภาระหน้าที่ในการให้ความรู้ทางวิชาการนะคะครูจึงเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของการศึกษาค่ะที่แผนแม่บทปฏิรูปการศึกษากำหนดให้การผลิตครูต้องได้ครูที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจและมีจิตวิญญาณของความเป็นครูอย่างแท้จริง แต่ถ้ามองในมุมของความก้าวหน้าในวิชาชีพแล้วปฏิเสธไม่ได้นะคะว่านี่เป็นแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้ครูจำนวนไม่น้อยเลือกทำงานในสถาบันการศึกษาที่มีขนาดใหญ่มากกว่าขนาดเล็กค่ะเรื่องนี้ส่งผลให้โรงเรียนขนาดเล็กมีครูไม่ครบทุกชั้นเรียนนะคะส่วนครูที่มีอยู่ก็ต้องรับภาระเพิ่มมากขึ้น
ประโยคต่อไปค่ะประโยคนี้อ่านว่า
การสอนรวมในห้องเรียนเดียวกันของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และ 3 คือการแก้ปัญหาครูมีไม่ครบชั้น ที่โรงเรียนบ้านวังน้ำเขียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนำมาใช้ ครูคนนี้ต้องสอนนักเรียนทั้งสองชั้นเรียนในเวลาเดียวกัน โดยใช้สื่อการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมเป็นหลัก สภาพการเรียนการสอนจะแยกชั้นเรียนชัดเจน แต่เพราะอยู่ในห้องเดียวกัน ครูจึงสามารถดูแลเด็กได้ง่ายขึ้น แต่หากชั้นไหนมีจำนวนนักเรียนมาก ก็จำเป็นต้องใช้ครูหนึ่งคน อย่างชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หากชั้นไหนมีจำนวนนักเรียนน้อย ก็จะเรียนรวมโดยใช้ครูเพียงคนเดียว ครูธำรงชาวบ้านกลาง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 บอกว่า การจัดสรรครูมาประจำโรงเรียนขึ้นอยู่กับจำนวนนักเรียน ในอัตรานักเรียน 20 คนต่อครู 1 คน ที่นี่มีนักเรียนทั้งหมด 67 คน จึงมีข้าราชการครูเพียง 4 คน และมีครูอัตราจ้างเพิ่ม 2 คน แต่ไม่มีผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนเราก็อยู่ ไกลแล้วก็ เด็กก็น้อยการที่จะมารับตำแหน่งของทางผู้บริหาร หรือของข้าราชการครูเขาก็ ไม่ค่อยมาค่ะ อันดับแรกก็ไม่ค่อยจะมาเข้าไม่ค่อยมานะคะแล้วก็หรือถ้ามารับตำแหน่งก็จะมาช่วงระยะสั้นๆพอมีตำแหน่ง ที่อื่นก็จะย้ายกันลงไป
แม้ที่นี่จะมีครูไม่ครบชั้น แต่ก็ให้ความสำคัญกับเด็กปฐมวัย เพราะเด็กๆต้องมีพื้นฐานอ่านออกเขียนได้ เฉพาะเด็กปฐมวัยจึงต้องมีครูประจำชั้นคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ด้วยสภาพพื้นที่ที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ โรงเรียนบ้านวังน้ำเขียว จึงใช้พื้นที่เป็นสื่อการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ โดยให้ครูนำมาบูรณาการร่วมกับความรู้ในห้องเรียน
เด็กในวัยนี้ก็คือเป็นเด็กที่เราต้องให้อ่านออกเขียนได้ จะต้องมีครูประจำชั้นควบคู่กับเด็ก ก็คือเหมือนจะต้องเราจะต้องที่แบบ ดูแลกวดขันเขาเป็นพิเศษ ว่าเด็กคนไหนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะฮะ แล้วก็ ผมก็จะใช้การที่สอนตัวต่อตัวเพราะว่าเด็กของผมมีน้อย มากก็คือเหลือแค่จด7คนนะครับ
การจัดสรรงบประมาณจากงบอุดหนุนรายหัว นอกจากแบ่งเป็นค่าอาหารกลางวัน บางส่วนถูกแบ่งเป็นค่าจ้างครู
ในถุงที่โรงเรียน
ส่วนการปลูกพืชสวนครัวอย่างพริกและฟักทอง รวมถึงพืชไร่ เป็นอีกกิจกรรมที่เด็กๆลงมาปฏิบัติ ที่นอกจากได้ความรู้ด้านการเกษตร ผลผลิตที่ได้อย่างช่วยลดภาระค่าอาหารกลางวัน และแบ่งเบางบประมาณที่ใช้จ้างครูอัตราจ้างด้วย saowanee nimpanpayungwong ไทย PBS รายงาน
นี่เป็นเพียงหนึ่งในโรงเรียนที่ต้องเจอกับปัญหาขาดแคลนครูนะคะ ยังมีโรงเรียนขนาดเล็กอีกจำนวนไม่น้อยค่ะ ที่มีปัญหาเช่นเดียวกันนี้ แผนแม่บทปฏิรูปการศึกษารอบใหม่จึงเตรียมปรับรื้อระบบผลิตครู โดยลดเงื่อนไขการขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการผลิตครูที่มีความรู้ในแต่ละแขนงค่ะ ขณะที่นักวิชาการด้านการศึกษามองว่าแม้การมีจำนวนครูที่เพียงพอจะจำเป็น แต่การเร่งผลิตครูก็อาจไม่ส่งผลดีนัก เพราะอาจได้ครูในเชิงปริมาณ แต่ไม่สามารถควบคุมคุณภาพได้
ประเทศที่ประสบความสำเร็จในการปฏิรูปการศึกษาเนี่ย 70% นะเขาให้ความสำคัญกับเรื่องการปฏิรูปครู นะครับเพราะฉะนั้นการปฏิรูประบบฝึกหัดครูเนี่ย คำสำคัญคือมันต้องเป็นระบบปิด คือไม่ใช่เปิดให้รับกันแบบไม่อั้นปีหนึ่งไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนคนเนี่ยแล้วก็ผลิต ครูแบบลวกๆเอาใครก็ได้ที่อยากจะเรียนครูมาเรียนนะครับไม่ว่าจะฟินแลนด์เกาหลีใต้ที่ไหนที่ไหนนะครับมันจะเป็นระบบปิดเราจะรู้จำนวนว่าสมมุติว่าปีนี้ครูเกษียณ 20,000 เราก็จะผลิตครู 20,000 แต่เราจะมีการคัดเลือก การได้คนซึ่งจะมาเป็นครูเนี่ย ละเอียดทุกขั้นตอนแยบยลแล้วก็ต้องได้คนดีคนเก่งแล้วคนที่มีจิตใจที่อยากจะเป็นครูจริงๆเข้ามา
แม้การพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาจะถูกบรรจุไว้ในแผนพัฒนาการศึกษาของชาติ แต่ด้วยนโยบายที่เปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้ง ก็ทำให้การผลิตครูตามนโยบายของแต่ละรัฐบาล อย่างการผลิตครูพันธุ์ใหม่ และการผลิตครูครุทายาทขาดความต่อเนื่องค่ะ สภาการศึกษาจึงมีแนวคิดว่าการผลิตครูและพัฒนาศักยภาพของครูให้มีคุณภาพ ต้องกำหนดนโยบายที่ชัดเจนและไม่เปลี่ยนแปลง รวมถึงต้องพัฒนาหลักสูตรการผลิตครูให้มีความเฉพาะมากขึ้นด้วย
ขณะนี้เนี่ยมีแนวคิดว่าครูที่สอนประถมกับมัธยมเนี่ยควรจะใช้หลักสูตรในการผลิตครูเนี่ยแตกต่างกัน ครูที่เป็นครูในการสอนประถมเนี่ย ควรจะเป็นครูที่สามารถเชื่อมโยงในวิชาหรือศาสตร์ต่างๆได้ให้เด็กเห็น ก็พูดง่ายๆว่าอาจจะสอนได้ทุกรายวิชา ในขณะที่ครูมัธยมเนี่ยจำเป็นต้องรู้ลึกในแต่ละสาขาวิชา เพราะก็อาจจำเป็นต้องจบใน สาขานั้นมาก่อน แล้วก็มาเรียนวิชาครูเพิ่มเติมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิด
นอกจากแผนพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาจะเน้นพัฒนาครูที่มีอยู่และผลิตครูใหม่ที่มีความสามารถตรงกับสายงานแล้วนะคะนักวิชาการด้านการศึกษายังเสนอว่าต้องปรับระบบการประเมินครูค่ะที่ไม่อิงกับผลงานจากเอกสารแต่ต้องเน้นผลงานจากผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนเป็นหลัก นอกจากผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของนักเรียนแล้วอีกโจทย์ใหม่ที่สำคัญของการปฏิรูปครั้งนี้คือการต้องปรับกระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นสอนทักษะชีวิตให้มากขึ้นด้วยค่ะกลับมาติดตามเรื่องนี้กันต่อวันพรุ่งนี้ค่ะ